พระครูบรณรังสีนะครับหรือที่นิยมเรียกกันว่าหลวงพ่อปุยวัดเกาะนะครับอดีตเจ้าคณะตำบลบางงามอดีตเจ้าวาดวัดเกาะตำบลวังว่าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเมื่อวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยสามสิบแปดตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดปีมะแม่ณบ้านใกล้ศาลเจ้าพ่อปู่หมื่นนะครับหมู่บ้านบางงามสุพรรณบุรีซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่ในเขตตำบลวังว่าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบุตรคนที่หนึ่งในจำนวนห้าคนนะครับของนายฉลาดชาวไทยกับนางแรดนะครับชาวไทยเชื้อสายเขมรนามสกุลรักกูลนะครับนามสกุลรักกูลนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดตรงกับวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนเจ็ดปีมะเมียได้ทำการบรรพชาและอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเกาะในอุโบสถหลังเก่านะครับโดยมีพระครูปื้มเจ้าคณะแขวงอำเภอศรีประจันเจ้าวัดวัดพร้าวเป็นพระอุปชาพระสมุทรพริ้งนะครับผู้ช่วยเจ้าคณะแขวงอำเภอศรีประจันเจ้าวาดวัดจันทร์หรือวัดวรจันทร์นะครับเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระใบดีกาอินเจ้าคณะหมวดตำบลบ้านคอยเจ้าวัดวัดใหม่วงเล็บราชบำรุงเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับได้รับฉายาว่าปุญญสิรินะครับจากนั้นนะครับได้ทำการศึกษาพระธรรมวินัยจากพระครูใบดีกาอินพระใบดีกาอินนะครับวัดใหม่ศึกษาสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานและพุทธาคมนะครับจากเจ้าอธิการอิ่มสิริปุญโญ หรือพระครูประหลัดอิ่มนะครับหรือพระประหลัดอิ่มเจ้าวาดวัดหัวเขานะครับนอกจากนี้นะครับจะมีการพบบันทึกรายนามครูบาอาจารย์ของท่านนะครับทั้งพระภิกษุและฆราวาสที่เคยศึกษานะครับปรากฏชื่ออยู่ในสมุดไทยหรือสมุดข่อยสมุดฝรั่งและเท่าที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับทราบนะครับก็มีข้อมูลดังนี้นะครับได้แก่หลวงปู่ปื้มนะครับหรือพระครูปื้มหลวงปู่พิงค์พระครูพิงค์หลวงปู่น้อยหลวงปู่ฉายหลวงปู่อ่วมหลวงตาอ่วมพระมหากิมสูนนะครับหรือพระมหาสุนทรพระมหากิมสูนพระมหาสุนทรครูพลายครูเท่าพ่อครูเท่าหลวงพ่อพลายหลวงพ่อเท่าพลายครูอินพระบดิกาอินหลวงพ่อวัดใหม่โรงหีบครูอิ่มหลวงพ่ออิ่มครูสุขหลวงพ่อสุขครูชิดครูทองครูดีครูไวครูต่วยครูแจ่มครูผัน ครูแพ่งครูอ่องจันทคารพหมอคำกงบัวสมีคำสมีขำรวมทั้งก็ยังมีพระอาจารย์และอาจารย์ต่างๆนะครับในจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับเมื่อครั้งที่ท่านมาจำพรรษาที่จังหวัดนนทบุรีครับ หลวงพ่อปุยนะครับได้ถึงแก่มรณภาพนะครับในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนะครับตรงกับวันศุกร์ปีมะแมอันเป็นวันและปีเกิดของท่านนะครับโดยโบราณเนี่ยเชื่อกันว่าคนที่ตายในวันตัวนะครับถือว่าเป็นการสิ้นอายุขัยนะครับซึ่งอายุของท่านได้แปดสิบสี่ปีแปดเดือนแปดวันอุปสมบทได้หกสิบสองพรรษาครับ